สวัสดีค่ะ พบกับครูเบนนะคะ ในคลิปการบวกและการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันค่ะ ในวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นป .ห้า นะคะ หัวข้อที่หนึ่งนะคะ เศษส่วนที่มีตัวส่วนของเศษส่วนไม่เท่ากันค่ะ ตัวอย่างเช่น การหาผลบวกของเศษสามส่วนห้าบวกเศษเจ็ดส่วนสิบค่ะ วิธีทำขั้นตอนแรกก็คือ ต้องทำส่วนห้าให้เท่ากับส่วนสิบก่อนค่ะ โดยการนำเศษสามส่วนห้าคูณด้วยเศษสองส่วนสองและบวกต่อด้วยเศษเจ็ดส่วนสิบค่ะ จะเท่ากับเศษหกส่วนสิบบวกด้วยเศษเจ็ดส่วนสิบเท่ากับเศษสิบสามส่วนสิบค่ะ ซึ่งเศษสิบสามส่วนสิบนั้นเป็นเศษเกินต้องทำให้เป็นจำนวนคละก่อนค่ะ โดยนำสิบสามตั้งแล้วก็หารด้วยสิบนะคะ ซึ่งคำตอบของเขาเป็นคำตอบสุดท้ายก็คือหนึ่งเศษสามส่วนสิบค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างของการหาผลลบของเศษสองส่วนสามลบเศษห้าส่วนสิบสองค่ะ ซึ่งก็ต้องทำส่วนให้เท่ากัน นั่นก็คือทำสามให้เป็นสิบสองค่ะ ซึ่งนำเศษสองส่วนสามไปคูณด้วยเศษสี่ส่วนสี่และนำไปลบต่อด้วยเศษห้าส่วนสิบสองค่ะ จะเท่ากับเศษแปดส่วนสิบสองลบเศษห้าส่วนสิบสองเท่ากับเศษสามส่วนสิบสองซึ่งยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ นั่นก็คือนำเศษสามส่วนสามมาหารค่ะ คำตอบสุดท้ายก็คือเศษหนึ่งส่วนสี่ค่ะ ในหัวข้อต่อไปนะคะจำนวนคละที่มีตัวส่วนของเศษส่วนไม่เท่ากันค่ะ ตัวอย่างเช่น การหาผลบวกของหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองบวกด้วยสองเศษหนึ่งส่วนสี่ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อน นั่นก็คือจะเท่ากับ นำสองไปคูณหนึ่งและบวกด้วยหนึ่งแต่ส่วนยังเป็นสองค่ะ และนำไปบวกกับสี่คูณด้วยสองบวกด้วยหนึ่งแต่เป็นส่วนสี่ค่ะ ซึ่งจะเท่ากับเศษสามส่วนสองบวกด้วยเศษเก้าส่วนสี่ค่ะ ต่อไปก็ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะ โดยนำเศษสามส่วนสองไปคูณกับเศษสองส่วนสองและบวกต่อด้วยเศษเก้าส่วนสี่ค่ะ ซึ่งจะเท่ากับเศษหกส่วนสี่บวกกับเศษเก้าส่วนสี่ คำตอบก็คือนำบนบวกกับบนเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งจะเท่ากับเศษสิบห้าส่วนสี่ค่ะ ซึ่งเป็นเศษเกิน เราก็เลยจะต้องทำให้เป็นจำนวนคละ โดยการนำสิบห้ามาตั้งแล้วหารด้วยสี่ค่ะ คำตอบสุดท้ายก็คือสามเศษสามส่วนสี่ค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างของการหาผลลบของ สามเศษสี่ส่วนห้า ลบ สองเศษสามส่วนสิบ ค่ะ วิธีการทำขั้นตอนแรกก็คือนำจำนวนคละทำให้เป็นเศษเกิน นั่นก็คือนำห้าไปคูณสามบวกด้วยสี่ แต่ส่วนยังเป็นห้านะคะ และนำไปลบกับ สิบ คูณด้วยสอง บวกด้วยสาม แต่ส่วนเป็นสิบค่ะ จะเท่ากับเศษสิบเก้าส่วนห้า ลบกับ เศษยี่สิบสามส่วนสิบค่ะ นั่นจะต้องทำส่วนให้เป็นจำนวนเท่ากัน ต้องทำห้าให้เป็นสิบนะคะ โดยการนำเศษสิบเก้าส่วนห้าคูณเศษสองส่วนสอง และนำไปลบกับเศษยี่สิบสามส่วนสิบค่ะ จะเท่ากับเศษสามสิบแปดส่วนสิบ ลบกับเศษยี่สิบสามส่วนสิบค่ะ คำตอบจะเท่ากับเศษสิบห้าส่วนสิบค่ะ นั่นยังเป็นเศษเกินอยู่ เราก็ทำให้เป็นรูปจำนวนคละนะคะ โดยการนำสิบห้าตั้ง และหารด้วยสิบค่ะ คำตอบสุดท้ายของข้อนี้นะคะ ก็คือหนึ่งเศษห้าส่วนสิบค่ะ วันนี้นะคะครูเบนก็จบเพียงเท่านี้ ดูแลสุขภาพนะคะ